เอาหายทันทีเนาะ ใช้คำต้องการหายทันทีเขียนไปเลย เดี๋ยวนี้ปวดอยู่ไหมคะ
ปวดค่ะ
โอเคดีมาก ต้องการหายทันที ดูสิ เห็นไหม โอเคนะ ดูสิเกิน3 นาทีไหมเนี่ยทันทีเนี่ยเนาะ เอาเลยหายใจธรรมดาครับ พลังงานบริสุทธิ์มันจะแน่ขนาดนี้เชียวเหรอ อยู่กับตัวเองนะคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
นิดหน่อยแค่นี้ก็พอเนาะ เอาเพียงแต่ว่าทักทายด้านความรู้สึกนั่นเองเนาะ ครับ โปรดสังเกต ปึ๊บ ครึ่งนาทีไปแล้วจ้า ตามด้วยครึ่งนาทีถัดมา ปึ๊บเดี๋ยวสู้ผม1 นาทีผ่านไป เข้านาที2แล้วนะคะ ไปแล้วนะ ก้มเงยแหงนหน้าสิครับ โอเคครับ ตามไปเรื่อยครับ มันจะต้องจับ balance ปึ๊บ ไปแล้วครับหลังครับ ถามว่า มีอีกไหมครับขยับดู
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย จาก100เหลือเท่าไหร่
ประมาณ80ค่ะ
โอ้ เหลือ80หรือเหลือ20
80
เหลือ
ค่ะ
เฮ้ย
เหลือ20ก็ได้ค่ะ
เหลือ 20เนาะ
พูดผิด
งั้นก็20ที่เหลือเอาให้หมดเนาะ อีกนาทีถัดมาก็แล้วกัน โทษครับ ครับ นั่นแหละ ยังไม่ตอบคำถามโปรดสังเกต ไม่เหลือครับ3 2ปึ๊บ โทษครับ ไปละหลังเอวไม่มีเหลือแน่นอน3 2ปึ๊บ มีไหม
มีอะค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
เขาหายหรือไม่หายค่ะ
นั่นสิเอาก็ต้องบอกเองฮะไป
ถ้าหายน่าจะประมาณ90ก็ได้ค่ะ
แล้ว แน่ใจนะ แน่ใจนะคะ เอาเช็คให้มันเรียบร้อยนี่มัน90แล้ว มันถึง100ไหมเนี่ย อยากจะให้100ไม่ใช่อะไรหรอก
ขออีกทีได้ไหมคะ จะได้หาย
โอเคนั่งให้สบายแค่นี้เองนะฮะที่เหลือนิดหน่อยนะฮะดูสักเห็นนี่ ถามว่ามีไหมครับ ขยับเลย
ไม่มีนะคะ
แปลกเนาะ สงสัยไหม
ไม่สงสัยค่ะ
หนูเริ่มปวดเอวเนาะ ปวดเอวเนาะ เพิ่งเริ่มปวดนะ
ปวดนานแล้วค่ะ
เหรอ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนะปวดมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้แค่ไม่ถึง5 นาทีหายปวด สงสัยไหมเนี่ย
ไม่สงสัยค่ะ
อธิบายได้ไหม
เอาเกี่ยวกับอะไรคะ
ไม่รู้นะฮะที่บอกว่ามันสงสัย คือมันหายปวดไม่สงสัยล่ะ ถามว่าลุงหงอกใช้อะไร
อืม หนูไม่รู้ค่ะ
อะไรไม่รู้เหรอสองมือเปล่าเนี่ย ฮะ
ใช้พลังงานเหรอคะ
สองมือเปล่ากับหนึ่งปากใช่ไหมเนี่ย เราก็ใช้กันอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะ คำถามมีว่า เรามองไปข้างนอก หนูเห็นแสงไหมลูก
เห็นค่ะ
อธิบายคำว่าแสง
มีสว่างค่ะ
ไม่ใช่เลย ฟังให้ดีนะนี่คือเป็นความคิดลึกๆในเชิงวิทยาศาสตร์เชิงลึกนะ ใช่ทุกคนมองไปเห็นแสงเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมีกิ่งไม้ มันมีเมฆ มียอดไม้มีเมฆ เราจึงเชื่อว่าแสงมันให้ความสว่าง ถ้าไม่มีกิ่งไม้ไม่มีเมฆเลย แสงไม่ใช่ความสว่าง มันจะเป็นความใส เป็นภาษาใหม่เลย ครับ เนี่ยฮะคนที่เขาพัฒนาตัวเองลุงหงอกพัฒนาตัวเองนะ เข้าไปเรื่องของเกินแสงสว่างเกินเป็นความใสเข้าไปแล้ว จึง มีพลังนี้มาช่วยหนู เรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ค่ะ โอเคนะ น้องยังไม่พอนะฮะยังจะช่วยให้สมองหนูทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงด้วย โอเคไหม
โอเคค่ะ
ยังไม่พอยังมีผิวพรรณให้อีก ยังมีหน้าตาให้ด้วยยังมีรูปร่างที่สมบูรณ์ด้วยสมสัดส่วนด้วย โอเคนะเห็นไหมรู้จักลุงหงอกได้หลายมิตินะสังเกตให้ต่อไปมันจะเบาหัวนะคะโอเคครับสังเกตนะคะ จะเบาหัว จริงๆทำแค่นี้ก็เบาฮะเนี่ยนะ แต่มันจะช้าเราใช้อย่างนี้ดีกว่าสัมผัสตรงเบาๆเนาะ โทษครับ ไหม เห็นไหม นี่แหละคือของแถมต้องการให้หนูมีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ต้องการตรงนั้นมากๆเพราะ ลูกหลานรุ่นหลังมานี่มักจะเล่นจนมากจนเกินไป โดยไม่ใส่ใจกับการ เรียนรู้การฟังที่ดีการอ่านที่ดีนะคะ และการจดบันทึกที่ดีแล้วก็เป็นคนเก่งในเรียนหนังสือนะคะ ฟังให้ดีฟังครูบาอาจารย์ แล้วก็ดู movement ดูการเคลื่อนไหว แล้วก็ มือมาแล้วก็จดบันทึก short note ใช่ไหมล่ะ แค่นี้เรียนหนังสือไม่มีอะไรมากเลย แต่จะเป็นหลุดกันแล้วกันเวลาครูบาอาจารย์สอนนะครับ ถ้าหลุดเราไปเล่นกับเพื่อนหรือไปเล่นกับหลุดเลย ก็เลยไม่เข้าใจ เพราะไม่เข้าใจเราจะ ถ้าเรียนหนังสือไม่เข้าใจเราจะรังเกียจหนังสือ นะ จะรังเกียจหนังสือถ้าเรียนหนังสือเข้าใจจะชอบหนังสือ ถ้าฟังครูเขาอธิบายเข้าใจจะชอบครู โอเคนะ คล้ายๆมัน เขาเรียกว่าเคมีมันตรงกันประมาณนั้นนะ โอเคนะจริงๆเป็นเรื่องของ energy เรื่องของพลังงาน ชัดเจนนะ จบไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเบาหัวมากไหม
เราค่ะ
เบาเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคนะเมื่อกี้ทักไว้แล้วนะว่า หน้าตาหนูก็จะได้รับผิวพรรณก็จะได้รับด้วยพลังงานที่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
พลังงานที่บริสุทธิ์เวลามันเข้าตัวหนูแล้ว นอกจากมันจะปลดปล่อยความเจ็บปวดเมื่อกี้นี้หลังอะเนาะ แบบ 100% แล้วเนาะ ก็ยังว่าให้ผิวพรรณด้วยเซลล์จะดี โอเคนะยังให้เติบโตสมส่วนด้วย ยังให้ความคิดที่ดีด้วย ความคิดที่ดีก็แปลว่าเรามี layer ของความคิดแล้วมันจะมีความคิดละเอียดเป็นชั้นๆมันเอง แล้วจะมีความจดจำแม่นก็คือเก่งนั่นเอง จะเรียนหนังสือเก่งโอเคไหม
โอเคค่ะ
หวังว่าทุกคนก็ชอบเนาะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายรวมตัวเองก็ต้องชอบเพื่อนฝูงต้องชอบเรียนหนังสือดีเนาะ อย่าลืมความประพฤติต้องดีด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะ โอเคดีใจด้วยค่ะ กับคนรุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก